สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาถ่ายเป็นตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว Little Pet Shop นะคะ นี่ตัวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ Little Pet Shop นะคะ นี่อันนี้เป็นของแท้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังกล่องค่ะเขาก็จะมีเขียนนะคะ Little Pet Shop แล้วก็เหมือนเป็นตัวอะไรพวกนี้นะคะ มีนกแก้วตัวปูแล้วก็ปลาแล้วก็ มาน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์ข้างในให้ด้วยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาแกะถุงเปิดซองเป็น Tsum Tsum ของดิสนีย์นะคะ เขาเขียนว่า Mystery Stack Pack ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่าอันนี้เป็นซีรีส์2นะคะที่เราซื้อมาค่ะ นี่ ตัวซูซี่ เอเลียน แองเจล แล้วก็ชิป แอเรียล ฮีโร่ แองเกอร์ โอลาฟ จิมินี่ คริกเก็ต บัสไลท์เยียร์ เซเว่น ซินเดอเรลล่า เอโย ควีนออฟเฮิร์ต แล้วก็มิกกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวซีรีส์2นะคะ เป็น Tsum Tsum ค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จัก Tsum กันดีนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวถุงสุ่มค่ะ เราก็จะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ แกะจากอันนี้ก่อน แกะจากชิ้นเล็กแล้วก็ตัวที่แกะง่ายที่สุดนะคะ มาแกะกันเลย การแกะตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ ชุบกรรไกร นะคะ เราก็จะมาแกะกันนะคะ ชุบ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 แกะนะคะ แกะไม่กล้าแกะถุงมันสวยมากเลยอะเสียดายถุง งั้นเราจะแกะแบบสวยงามนะคะ ต้องทำเป็นแบบตามรอยถุงอะไรประมาณนี้ ถุงมันสวยมากเลยนะคะ ตัวที่ได้คืออะไรอะคือตัวอะไรอะคือเราไม่รู้จริงๆนะคะ ตัวอะไรอันนี้หลับตาอยู่นะคะเนี่ยไม่ได้ดู ลืมตาละ เฮ้ยตัวอะไรสีชมพู เอ้ยหรือว่าจะต้องเป็นตัวนี้แน่ๆเลย ตัวแองเจิลนะคะ นี่ เป็นอยู่ในเรื่องสติชค่ะ โห นี่เป็นนะคะ เป็นตัว Tsum Tsum น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราแกะออกมาจากถุงนี้ดีกว่า ก็จะมาตัดกันนะคะ ด้วยกรรไกรของเราค่ะ กรรไกรแบบวิเศษมาก ไม่วิเศษเลยธรรมดาเนี่ยแหละ ทำไมมันตัดแล้วมันแบบ ถุงทำไมไม่เปิด เราใช้การฉีกนะคะ ฉีกแหละ ชืบเราจะไม่ปานีของ เอ้ยไม่ใช่ปานี ไม่ปานีของนะคะ เราจะไม่ปานีถุง <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะทำไมมันแกะยากอย่างเงี้ย นี่นะคะ เป็นหน้าตาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะเหมือนเป็นตัวหอยนะคะ ก็เป็นตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ และก็นี่ก็จะเหมือนเป็นเซิร์ฟนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว Tsum ของเรานะคะ น่ารักมาก เป็นตัวแองเจิล <laughs> เสียงหวานแหวว มันมีลายเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ เราไม่คิดนะคะว่ามันจะน่ารักขนาดนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าคำดูแล้วแบบเลือกอยู่นะคะ ว่าจะอาจจะได้ตัวนี้ตัวนี้แต่ไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ แต่ว่าคือมันคำยากมากเลย มันไม่มีรูให้ดูนะคะ ต้องใช้การสัมผัสล้วนๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวที่เราได้ค่ะ นี่นะคะ เป็นตัว Angel นะคะ โฟกัสนี่นะคะเห็นไหม นี่ตัวนี้ Angel นะคะ นี่เห็นไหมมันเป็นแบบเหมือนมันอยู่ในหอยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันค่ะ มันประกอบงี้ใช่ไหม มันจะมีรูตรงนี้ให้อยู่แล้วก็ใส่เข้าไป เอ้ยใช่ใช่ใช่ ใช่ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมา ก็ต้องอันนี้มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ใส่ไว้ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ เอานี่หลุดอีก อ้าว ชึบ เป็นยางนะคะ ยางแบบแข็งๆค่ะ แล้วตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร แล้วก็ให้เราวางไปธรรมดาใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ ตัว TSUM ของเราเสร็จแล้ว มันเป็น angel แบบนี้นะคะ มันเหมือนในรูปมากเลยอะ่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกัน มันคือสกุชี่นะคะ ไม่ใช่ มันแบบออกยางๆนะคะ นี่มันเป็นตัว angel นะคะ มันเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าอยู่ในเรื่องสติทนะคะ มาดูลายเส้นนะคะ มันจะเขียนคำว่า TSUM TSUM แล้วก็ดิสนีย์แล้วก็ อะไรนะ มันเขียนว่าดิสนีย์ TSUM TSUM แล้วก็แจง China นะคะ เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆอาจจะเห็นนะคะ นะคะ เราก็จะมาแกะตัวเป็น LPS นะคะ นี่ Little Pet Shop ที่จริง LPS ก็ย่อมาจากคำว่า Little Pet Shop นะคะ นี่น่ารักมากมีเป็นตัวปลาตัวกุ้งนะคะ เป็นตัว อันนี้เป็นตัวมาน้ำแล้วก็เป็นตัวนกนะคะ มาชำแหละกันเลยดีกว่านะคะ มันมีสายถืออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เขียนว่า Little Pet Shop อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่านะคะ รุ่นเก่าค่ะ คือดูดิเขย่าแล้วมันหัวมันแบบ สั่นได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อู้กล่องขาดแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ชำแหละออกมาอย่างดี ตอนนี้มันกล่องขาดไปแล้ว เราก็จะไม่สนมันนะคะ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วอย่างนิดนึงชึบ เปิดออกแล้ว ดูตัวข้างในสิน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะเขามีเป็นตัว background มาให้ด้วยค่ะ เป็นรูปทะเลทรายนะคะ นี่นะคะคือโฉมหน้า LPS ของเรานะคะ มีตัวบ้านที่มันหลุดออกมาจากกล่องด้วยนะคะ มาแกะกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ พอประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งที่อยู่ในนี้นี่ก็จะเป็นนกแก้วแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ม้าน้ำแล้วก็ปลานะคะ ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะมาให้ดูแบบรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือแบบเราแต่งตามภาพเลยนะคะ แต่งตามเนี่ย เป๊ะเลยนะคะ แต่งตามกล่องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูรายละเอียดทีละอันเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเซิร์ฟค่ะ มันก็จะมีลายเส้นเขียนด้วยนะคะ อ้อยหล่นอยู่ได้ นี่นะคะก็จะเป็นลายเส้นแต่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะคะ มันเขียนว่า 2007 Hasbro Made in China แล้วก็เป็นรหัสนะคะ รหัสของ โอ้มีตั้งแต่ปี 2010 เอ้ย มีตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะก็เป็นพวกกล่อง กล้องส่องทางไกลนะคะ นี่แล้วก็จะมีเป็นตัวหอยด้วยค่ะ หอยนะคะ เป็นหอยธรรมดาธรรมดานะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นตัว เป็นแตงโมน้อยนะคะ แตงโมผู้น่ารักคิคุอโนเนะ <laughs> นี่ยูจ้องโฟกัสนะเข้าใจไหม งั้นเราก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้มันอยู่แบบนี้ไป นี่ค่ะเป็นตัวแตงโม แล้วก็จะมีเป็นตัวไอติมด้วยค่ะ นี่เป็นคนไอติมจิ๋วๆนะคะ มันมีเป็นตัวปลาน้อย เป็นปลาสีเขียวโอ้ย ปลาตก <laughs> แล้วก็มีเป็นกล้องด้วยนะคะ กล้องนี่ก็จะเหมือนเป็น จะเขียนว่า LPS อยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ข้างหลังก็ไม่มีอะไร ข้างหลังก็มีลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วย นี่ก็เป็นไอติมเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นตัว นี่อันนี้เป็นเหมือน น่าจะเป็นน้ำนะคะ นี่ก็เป็นน้ำเหมือนกัน นี่นะคะ น้ำเหมือนกัน แต่แค่คนละสีค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ชอบมาก มันจะเหมือนเป็นที่ตักทรายนะคะ ชึบตัก แล้วก็มีแบบ ห้อยได้ด้วยนะคะ อันนี้แกะออกมาได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วเราก็ต่อเข้าไปใหม่ มันจะมีรูอยู่นะคะ ทำไมมันโฟกัสข้างหลัง มันไม่โฟกัสข้างหน้านะคะ นี่ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวหีบสมบัตินะคะ เปิดได้ ปิดได้นะคะ ปิดได้แล้วก็เปิดใหม่ได้ค่ะ นี่นะคะ เปิดอย่างง่ายดายมาก ดูแล้วเปิดยากใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูของชิ้นใหญ่ๆกัน เราลืมรีวิวตัวผ้าตัวนี้นะคะ เป็นผ้าธรรมดาเลยค่ะ นี่ มานะคะก็เป็นหลังคาค่ะ เป็นหลังคาของกุ้งน้อยนะคะ มันเขียนว่า LPS เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นกันอย่างชัดเจนแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว LPS ก็จะเป็นตัวกุ้งค่ะ นี่กุ้งเป็นแบบตาเบลเชียวนะคะ แล้วก็เป็นข้างหลังนะคะ จะมีเขียนคำว่า LPS ไหม LPS อยู่ไหน เขียนว่าเขียนตรงนี้นะคะคำว่า LPS นี่นะคะเขาจะมีเขียนคำว่า LPS อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นตัวกุ้งนะคะ หัวหมุนง่ายมาก นี่ข้างหลังก็จะเหมือนมีเป็นรูตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนกแก้วค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นเกาะนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบชิงช้าอย่างนี้นะคะ โยกได้ <laughs> ชิงช้าหล่นชิงช้าหล่น เดี๋ยวประกอบก่อน ก็ต้องใส่เข้าไปในรูนี้นะคะ แล้วมันก็จะหมุนได้แบบนี้ ส่วนตัวนกแก้วนะคะ ที่มันติดอยู่เพราะขามันเป็นแบบนี้นี่เอง มันมีไว้สำหรับเกาะโดยเฉพาะนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ชึบ แล้วมันก็จะติด ติด ชึบติดโอเคติดแล้วนะคะ แต่เราดึงออกมาก่อนนี่นะคะเป็นตัวนกแก้วมีตัวเป็นดอกไม้ติดด้วยนะคะนี่ขาก็จะพิเศษหน่อยเป็นแบบนี้นะคะมีเขียน LPS อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ก็จะมีเป็นปลานะคะ LPS เขียนคำว่า LPS อยู่ตรงนี้นะคะเป็นปลาตอนแรกมันไม่เห็นว่ามันยังไม่ได้ใส่แว่นตาใช่ไหมคะที่จริง เขามีให้ใส่ค่ะแต่ว่าเราเอามาใส่ด้วยนะคะ นี่เอ้ยแต่มันต้องแกะออกมานะคะตอนแรกจะเห็นได้ว่าปลามันยังไม่มี แว่นตานะคะนี่แกะออกมาก่อน ที่จริงมันเป็นชิ้นแยกนะคะแต่เราเอามันมาใส่เองแหละ <laughs> นี่เป็นการถอดแว่นตาที่แบบดีมาก แล้วก็จะมีเป็นตัวมะนาวผู้น่ารักนะคะมีเป็นตัวห่วงยางด้วยนี้ก็เราเอามาใส่เองนะคะที่จริงมันอยู่ใน ที่จริงมันอยู่ในชุดนี้อยู่แล้วนะคะแต่เราเอามาใส่ที่จริงมันเป็นชิ้นเล็กๆแยกแบบนี้แหละแล้วก็ตัวแว่นตาก็เหมือนกันนะคะอันนี้ถอดง่ายหน่อย เดี๋ยวติดตัวนี่นะคะมันมีรูตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปได้ตรงนี้นะคะก็มีรูเหมือนกันก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ชื่อเป็นแบบนี้นั่นเองนี่ก็จะเหมือนเป็นตัวแบบเป็นหินนะคะเอ๊ะมันเหมือนเป็นคลื่นมากกว่านะคะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรบ้างมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรูข้างหลังค่ะแล้วก็หัวนะคะหมุนได้เป็นตัวผู้หญิงนะคะหน้าตาน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นแว่นตาสีส้มนะคะอันนี้มันจะขุ่นกว่าแต่อันนี้มันจะใสกว่านะคะสีม่วง <laughs> เนี่ยมันหล่นบ่อยมากอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่เราถอดแว่นมันออกมาได้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวตาบ้องแบบมากตัวแบบน่ารักคิกขุมากนะคะนี่ก็จะเป็นแว่นตาค่ะ เห็นไหมอันนี้มันจะแบบช่วงระหว่างตรงนี้มันจะยาวกว่านะคะเพราะว่าตาอันนี้มันจะห่างกว่าส่วนตาอันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันห่างน้อยกว่าแว่นมันก็เลย มีความระยะห่างน้อยกว่านะคะ นี่เขาก็ออกแบบมาให้ตัวเฉพาะตัวเลยนะคะดูสิข้างหลังนี่แบบกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะตัวที่ซุ่มอยู่นี่ด้วยแต่มันดูกลมกลืนกันมากเลยนะคะ นี่ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ